แพ้ 3 เกมรวด คิมโฮชุน โค้ชอันทอสชี้ พรพรรณยังมีปัญหาในจุดนี้ กลายเป็นที่จับตามองในประเทศเกาหลีใต้สำหรับ ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตสาวทีมชาติไทยที่ย้ายไปเล่นให้กับฮวาซอง IBK อันทอสสโมสรในวอลเลย์บอลลีกหญิงอาชีพเกาหลีใต้ โคโววีลีก ฤดูกาล 2023-2024 โดยผลงานของ IBK อันทอสหลังผ่าน 3 เกมยังไม่สามารถเอาชนะทีมใดได้เลยทำให้แฟนๆแดนโสมออกมาวิจารณ์การเล่นของทีมรวมทั้งตัวของมือเซตสาวชาวไทยว่ายังไม่สามารถปรับตัวกับทีมได้ อย่างไรก็ตามคิมโฮชุนโค้ชใหญ่ของทีมได้ออกมาพูดถึงภาพรวมเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่าสิ่งต่างๆกำลังไปได้ดี จากนั้นก็พูดถึงมือเซตสาวไทยว่า โดยรวมแล้ว ผมคิดว่าทีมเราดีขึ้นนิดหน่อย ส่วนในรายของพรพรรณมือเซตผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถอย่างแน่นอน แต่ปัญหาคือเขาเข้ามารายงานตัวกับทีมช้ากว่าเพื่อนๆและทำให้การประสานงานกับเพื่อนยังคงมีปัญหา ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อพวกเขาร่วมเล่นด้วยกันมากขึ้น สถานการณ์ตอนนี้คือบอลสำคัญของเรายังตีทำแต้มไม่ได้และตีได้ไม่ค่อยดี ถ้าเราปรับปรุงในจุดนี้เท่านั้น เราก็จะสามารถกลับมาเก็บชัยชนะได้ โค้ชแดนโสมกล่าว สำหรับคิมโฮชุนโค้ชวัย 67 ปีชื่นชอบในตัวของพรพรรณเกิดปราดเป็นอย่างมาก โดยในการรับตัวผู้เล่น คัดเลือกนักกีฬาเข้าสู่ทีม ก่อนเปิดฤดูกาลเจ้าตัวเลือกมือเซตสาวไทยเข้าสู่ทีมแบบไม่ลังเลหลังได้สิทธิ์เลือกเป็นทีมแรก